แหมไอ้ตัวนี้ผมประคบประงมดูแลเขาอย่างดีเลยนะครับเนี่ย ผมว่าไม้ต้นอื่นนี่มันอิจฉากันหมดแล้วนะครับ ว่าทำไมรักดูแลไอ้ต้นนี้ดีจัง <laughs> เลยเดี๋ยววันเนี้ยมันจะมีที่มานะครับ ว่าทำไมผมถึงดูแลต้นนี้เป็นพิเศษนิดนึงนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปดีๆ เทคนิคดีๆ และสาระดีๆนะครับ ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆเดี๋ยวคลิปเนี้ยผมมีชวนชมอีกหนึ่งสายพันธุ์มาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จัก และถ้าใครเป็นแฟนชวนชมเขาแกะเนี่ยสายพันธุ์เนี้ยก็เป็นพันธุ์ที่ผู้คนเขานิยมเล่นกันนะครับ ก่อนจะรับชมคลิปเนี้ยฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย นี่เลยครับเพื่อนๆ ชวนชมอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักนะครับ ก็คือชวนชมสายพันธุ์ชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับ อันนี้คือชื่อของเขาจริงๆนะครับ ลุ้นดอกซ้อนเนี่ย เดี๋ยวเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักนะครับ ว่าที่มามันเป็นยังไง ซึ่งชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนเนี่ยครับมันก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ของตระกูลชวนชมเขาแกะนะครับ เพียงแต่ว่าที่มันพิเศษนิดนึงนะครับ ก็คือจุดประสงค์ของชวนชมสายพันธุ์นี้ก็คือเพื่อให้มันออกมาเป็นดอกซ้อนนั่นเองนะซึ่งเดี๋ยวผมมีประวัติคร่าวๆให้เพื่อนฟังนะครับ อันดับแรกมันก็มาจากชวนชมสายพันธุ์เขาแกะทั่วไปนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันนะครับชวนชมเขาแกะเนี่ยครับมันก็มาเริ่มต้นมาจากชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยครับเพียงแต่ว่าวันหนึ่งพอชวนชมฮอลแลนด์ใบมันบิดเนี่ยครับนักพัฒนาสายพันธุ์ก็มาพัฒนานะครับ จนมันเกิดเป็นชวนชมเขาแกะไทยนะครับ พอมันเป็นชวนชมเขาแกะไทยเนี่ยครับก็พัฒนาต่อนะครับ เป็นพวกชวนชมเขาแกะ เมดูซ่าชวนชมเขาแกะบางหวัง โอ้ ซึ่งเรื่องชวนชมเขาแกะเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปของผมแปะไว้ด้านบนนะครับ แนะนำว่าชวนชมเขาแกะมันมีประเภทไหนแบบไหนบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าคลิปเนี้ยสิ่งที่ผมอยากจะมาแนะนำก็คือเรื่องของชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับนี่ครับเลยอย่างวันเนี้ยไอ้ต้นเนี้ยมันก็เป็นต้นพระเอกของเรานะครับ ซึ่งต้นเนี้ยก่อนหน้าเนี้ยมันก็คือชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับ เพียงแต่ว่าวันเนี้ยจะเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนชื่อยังไงนี่เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นที่อยู่ข้างๆกัน ซึ่งต้นเนี้ยจริง ๆ มันก็คือชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับ พอมันดอกออกมาเนี่ยครับมันไม่ซ้อนเนี่ยครับก็จบเลยเนี่ยอย่างชื่อเนี่ยมันก็เป็นชื่อของชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับไอ้ต้นเนี้ย ซึ่งจะว่าไปแล้วไอ้ต้นเนี่ยครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆดูดีๆเดี๋ยวบางคนมาสังเกตว่าเฮ้ยใบมันบิดเหมือนชวนชมเขาแกะเมดูซ่าเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผมจะบอกมาว่าไอ้ต้นเนี้ยผมรับมาตอนต้นเล็ก ๆนะครับ แล้วตอนที่ผมรับมาเนี่ยราคามันจะแพงกว่าชวนชมเขาแกะทั่วไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนคำว่าลุ้นดอกซ้อนเนี่ยเพราะมันหมายความว่าถ้าชวนชมพอมันดอกมันออกมาเนี่ยแล้วถ้ามันเป็นดอกซ้อนเนี่ยจากราคาที่เราซื้อมาที่มันเป็นลุ้นเนี่ยต้นหนึ่งประมาณแบบ 200-300เนี่ยแต่ถ้าพอมันเป็นดอกซ้อนออกมาเนี่ยต้นหนึ่งมันก็อัพขึ้นเป็นราคาเป็นพันเลยนะครับ เนี่ยอันนี้ผมอธิบายเรื่องใบและเรื่องหลักของราคาด้วยนะครับ เนี่ยครับแล้วสุดท้ายพอดอกมันออกมาเนี่ยครับ ไอ้ต้นนี้มันก็จะเป็นชื่อว่าชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะกลับมาที่ต้นของพระเอกเราเลยนะครับ นี่ นะ เมื่อกี้ผมพูดถึงเรื่องใบนะครับเนี่ยเห็นไหม ชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนใบจริงๆมันจะบิดไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ถ้าโดนแดดดีๆแดดจัดๆนี่ใบมันก็จะบิดมากกว่านี้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับไอ้ตัวเนี้ยที่มันพิเศษเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันชื่อชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะครับเพียงแต่ว่าวันหนึ่งพอดอกมันออกมาเนี่ยครับเดี๋ยวผมขอเด็ดดอกนี้ออกมาให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะเนี่ยเพื่อนๆดูดอกเขาเนี่ย มันเป็นดอกซ้อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมเสริมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตอนที่คนขายเขาขายเนี่ยครับดอกมันยังไม่เคยออกมานะครับคนสวนเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้นะครับว่าดอกอันเนี้ย มันจะเป็นดอกซ้อนหรือไม่ซ้อนนะครับมันถึงชื่อว่าชวนชมลุ้นดอกซ้อนนะครับแล้วเพียงแต่ว่าชวนชมลุ้นดอกซ้อนเนี่ยพอดอกใหม่ดอกแรกที่มันออกมาแล้วมันเป็นดอกซ้อนเนี่ยครับชื่อของมันก็จะเปลี่ยนเป็นชวนชมดอกซ้อนมันมีความสนุกตรงนี้อยู่นะครับของการเลี้ยงชวนชมเขาแกะดอกซ้อนสรุปง่ายๆเลยก็คือถ้าเพื่อนๆมีตังค์นะครับก็ไปหาซื้อชวนชมเขาแกะที่มันเป็นดอกซ้อนเลยที่เจ้าของสวนเนี่ยเขารู้แล้วว่าต้นนี้มันเป็นดอกซ้อนนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามีงบน้อยเนี่ยเราก็ไปซื้อต้นที่มันเป็นลุ้นดอกซ้อนนะครับเราเอามาลุ้นว่าดอกใหม่ที่มันออกมาเนี่ยดอกมันจะซ้อนหรือไม่ซ้อนแล้วความสนุกยังไม่หมดอีกแค่นี้นะครับนอกจากลุ้นดอกซ้อนมันยังได้ลุ้นสีด้วยนะครับซึ่งผมเห็นเพื่อนหลายๆคนนี่โอ้ยังได้ดอกขาวเป็นดอกซ้อนก็มีนะครับเพื่อนๆนี่แหละครับมันถึงมีความสนุกตรงเนี้ยครับเคยมีเพื่อนๆหลายท่านมาคุยกับผมเรื่องชวนชมเขาแกะดอกซ้อนนะ แล้วแบบบางคนเข้ามาสอบถามราคาไปบางคนพอผมบอกราคาไปบางคนก็อึ้งนะอันนี้จากมุมมองผมนะสิ่งหนึ่งมันชวนชมเขาแกะดอกซ้อนทุกวันนี้มันก็ยังเกิดยากอยู่นะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะพัฒนาได้ง่ายๆนะครับราคามันก็เลยอาจจะแรงนิดนึงอย่างที่ผมบอกไปครับไอ้ต้นเนี้ยตอนที่ผมซื้อมาต้นเล็กๆกระป๋อง4กระป๋อง5นิ้วเองเนี่ยครับต้นเล็กๆราคายัง 200-300เลยนะครับ เพียงแต่ว่ายุคนี้สมัยนี้คนพัฒนาสายพันธุ์ชวนชมเขาแกะก็เยอะนะครับราคามันก็ลงมาเยอะละถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยต้นเล็กๆนิดเดียวเนี่ยต้นเป็นพันนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นอย่างชวนชมเขาแกะดอกซ้อนเนี่ยทุกวันนี้มันก็ยังมีราคาอยู่นะครับแล้วก็มันเป็นต้นไม้ที่ก็ยังน่าเล่นน่าสะสมนะครับ อันนี้มันก็ถือว่าเป็น rare item อย่างหนึ่งของนักเล่นชวนชมนะครับชวนชมเขาแกะดอกซ้อน เพียงแต่ว่าคลิปเนี้ยผมมาเล่าประวัติที่มาก่อนที่มันจะมาเป็นชวนชมเขาแกะดอกซ้อนเนี่ยครับว่ามันมีที่มายังไงนะครับเพื่อนๆ นักพัฒนาสายพันธุ์คนไทยนี่เก่งนะครับ ผมบอกเลย พัฒนาตั้งแต่เป็นชวนชมฮอลแลนด์เนี่ยครับจนมาเป็นชวนชมเขาแกะ แล้ววันหนึ่งมันแถมก็ยังได้เป็นชวนชมเขาแกะดอกซ้อนด้วยนะครับ
ซึ่งนักพัฒนาสายพันธุ์ชวนชมเขาแกะดอกซ้อนคนแรกนี่ก็เป็นพี่สมศักดิ์นะพี่สมศักดิ์บางปะอินนะครับเพื่อนๆ
ซึ่งถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆเรื่องประวัติชวนชมเขาแกะเนี่ยติดตามรับชมในช่องผมได้นะครับผมทำไว้หลายคลิปเลย เพียงแต่ว่าคลิปนี้ผมมาพูดถึงเรื่องชวนชมเขาแกะลุ้นดอกซ้อนนะ โอเคครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปเนี้ยก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อที่ว่าผมจะได้หาเนื้อหาและสาระดีๆอะไรแบบนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ